สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แก้วจะแวะมาอ่านตัวอย่างนิยายรัก Girl Love เรื่องเล่ห์รัก นักปั้นให้ได้ฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจกันนะคะ จากเนื้อหาทั้งหมด 12 ตอนบวกตอนพิเศษ เรื่องนี้มีความยาวอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 3 นาทีในราคาเบาๆเช่นเคยนะคะ ซึ่งแก้วจะอ่านให้ได้ฟังแค่ 2 คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกๆช่องทาง มาค่ะ มาลองติดตามรับฟังกันเนาะ เล่ห์รัก นักปั้นตอนที่ 3 ความใส่ใจ สนุกไหมคะเกาะแน่ๆนะ โอ้ยยังจะกล้าถาม ถ้าหันมาแล้วไม่เจอพี่ ก็ไม่ต้องย้อนมาเก็บหรอกนะ เปียก <laughs> นี่ก็ช้าสุดๆแล้วนะ หนุ่มๆเข้าไปนู่นแล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ค่ะ พูดเหมือนเกาะมันจะหายไปไหนอย่างนั้นล่ะ โอ้ย นอกจากจะไม่ฟังคำประชดประชัน สาวน้อยที่เป็นผู้ควบคุมความเร็วยังบิดคันเร่ง เพื่อไปให้ถึงกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งก็เป็นบรรดาพี่ชายที่ขับเจตสกีคู่กันมาทั้ง3ลำ โดยไม่ยอมให้ลำของเธอที่มีสาวน้อยใจกล้า เป็นผู้ขับขี่เร่งความเร็วมากจนเกินไป โดยเฉพาะพี่ชายของเจ้าตัวที่คอยประกบอยู่ใกล้ๆน้องสาว ส่วนพี่ต่อที่เร่งเครื่องตามเพื่อนสนิทเพื่อไปให้ถึงเกาะเล็กๆก็เหลียวมองมาเป็นระยะ แน่ล่ะ พี่ชายคงรื่นรมสมใจที่สามารถลากเธอออกมาร่วมสนุกบนผิวทะเลได้ ครั้นเมื่อเห็นรอยยิ้มของพี่ชายที่หันมองอย่างมีความสุข ลูกตาลที่ต้องเฝ้าระวังก็ทอดถอนใจไล่ความตื่นประหม่าก็กล้ากลัวๆกับการขยับปรับท่านั่ง หรือการกระแทกที่หนักหน่วงในบางครั้งทว่าสาวน้อยที่น่าจะชื่นชอบเรื่องโลดโผนก็รับมือได้ หลายครั้งที่ลูกตาลสังเกตเห็นการเฝ้าระวังที่เหลียวมามองคนเบื้องหลัง สลับกับหัวเราะชอบใจที่ได้พากันออกมาเล่นสนุกกลางท้องทะเล เธอเองก็อดขำไม่ได้ อุ๊ย พี่ลูกตาลดูนั่นสิคะ นกทะเลฝูงเบ้อเร่อเลย ไหน ตรงไหนอะนั่นไงคะขวามือ แหงนหน้าขึ้นไปค่ะ โอ้โห นี่เราเห็นได้ไง เอาเวลาที่ไหนแหงนมองฟ้า <laughs> แหมใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงล่ะคะ ใช่ใกล้มากราวกับยื่นมือออกไปก็น่าจะสัมผัสปีกที่กางโบยบินซึ่งก็อยู่เหนือความคาดหมายที่พลขับยื่นมือที่มีนิ้วเรียวจนสุดเหยียดหมายจะคว้าเจ้านกน้อยมาไว้ในกำมือทว่าการทรงตัวน่าจะไม่สัมพันธ์กับแรงคลื่นลมจนต้องรีบคว้าแฮนด์บังคับเจตสกียึดไว้เมื่อตั้งหลักได้ก็หันมาส่งยิ้มให้เธอ โอ๊ย ระวังหน่อยเดี๋ยวก็ได้ร่วงลงไปในน้ำ <laughs> ไม่ร่วงหรอกค่ะหนูสามีพี่ลูกตาลมาด้วยทั้งคนหนูไม่มีทางทิ้งพี่ลูกตาลแน่นอนเกาะแน่นๆนะเราจะไปที่เส้นชัยอ้อถ้าพี่ลูกตาลอยากแหงนหน้ามองฟ้าเดี๋ยวสาจะพาไปดูเมฆก้อนนู้นรับรองว่าสวยสะกดใจ ค่ะไปได้แล้วจะได้กลับเข้าฝั่งสักที <laughs> น้อยไปสิใครจะกลับง่ายๆฮะ ว่าไงนะ <laughs> เปล่าค่ะลมพัดเย็นดี เด็กคนนี้นี่เจ้าเล่ห์นัก <laughs> นับจากนาทีนี้การเล่นสนุกในแบบของเด็กเจ้าเล่ห์ก็คือพาลูกตาลมุ่งหน้าไปหาเกาะเล็กๆที่มีต้นไม้ใหญ่เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ซึ่งก็ไม่มีนักท่องเที่ยวแวะขึ้นไปเดินเล่นตามกฎของท้องถิ่นที่อยากอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติการชื่นชมด้วยสายตาในระยะใกล้เพียงไม่กี่ร้อยเมตรจึงส่งผลให้ลูกตาลเพลิดเพลินกับมุมมองแปลกตาคือไม่ใช่แค่การดูภาพหรือวิดีโอคลิปท่องเที่ยวส่วนบรรดาพี่ชายที่เริ่มแข่งกันขับเคี่ยวในช่วงอ้อมรอบเกาะก็หันมามองเป็นระยะกระทั่งหนูสาพาแวะมองท้องฟ้าตรงด้านนอกของเกาะพี่ต่อก็ขับวนแบบชนรอบมาอยู่ใกล้ๆคือไม่ยอมให้คลาดสายตาไม่ต่างจากสองหนุ่มที่ก็วนกลับมาเช่นกัน โอ้โห สวยจัง หนูสาพี่ขอยืมมือถือถ่ายก้อนเมฆหน่อยนะพี่ไม่ได้หยิบมือถือมาด้วย ได้เลยค่ะจะถ่ายกี่รูปกี่มุมก็ตามสบายเลยเห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วว่าสวย โอเค แล้วรหัสคืออะไร มาค่ะหนูกดให้เนาะ ช่วงที่สาวน้อยรับสมาร์ทโฟนในมือของลูกตาลไปกดกดจิ้มจิ้มเพื่อปลดรหัสล็อกหน้าจอก่อนหน้านั้นหนูสาฝากมือถือไว้กับเธอเพราะอ้างว่าจะให้ช่วยถ่ายรูปแต่ก็เจ้าเล่ห์ร้ายกาจที่ออดอ้อนพาเธอมาจนได้เส้นผมสั้นเคลียร์ต้นคอดัดลอนใหญ่ให้ดูมี volume เปียกน้ำทะเลพอหมาดแก้มเนียนขึ้นสีแดงเรื่อจากแสงยามบ่ายต่างหูข้างขวาแบบห่วงน่าจะมากกว่าอีกข้างซึ่งก็คงจะประมาณ3ห่วงเห็นจะได้ อ่ะถ่ายเยอะๆเลยนะคะแสงใต้ก้อนเมฆกับผิวทะเลสวยที่สุดแล้วหนูสาชอบมากๆเลยค่ะ สวยจริง คะ หมายถึงก้อนเมฆกับเส้นขอบทะเล สวยดี หมดกันเกือบไปแล้วไหมล่ะ ลูกตาลที่รู้ดีว่าความสวยงามของธรรมชาติ เทียบไม่ได้กับรอยยิ้มของคนตรงหน้า เร่งเก็บอาการ อย่างน้อยก็ไม่เผลอจ้องเด็กจอมเจ้าเล่ห์ที่เพิ่งจะรู้จักกัน ครั้นเมื่อเบนความสนใจมาที่ก้อนเมฆสีขาวนวล ผืนทะเลที่วันนี้คลื่นลมค่อนข้างนิ่ง สิ่งที่เห็นก็ช่วยให้หัวใจของลูกตาลพองโตอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ยิ่งได้แหงนมองก้อนเมฆเหนือศีรษะ ในมุมที่แปลกตาในระยะใกล้ รวมถึงผืนน้ำที่เพียงก้มมองก็สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนที่แข็งแกร่ง ยืนหยัดท่ามกลางสายลมที่เปลี่ยนแปลงได้ในทุกวินาที หัวใจของลูกตาลก็ยิ่งไหววูบ หลายรูปผ่านไปในห้วงแห่งความสุขที่ไม่เคยได้สัมผัส จนพี่ชายขยับเข้ามาใกล้ด้วยรอยยิ้ม ลูกตาลก็กดถ่ายรูปให้หนุ่มๆที่เข้ามาสมทบ แล้วลอยคลออยู่ใกล้ๆ สนุกใช่ไหมคะ พี่ลูกตาล ชอบไหม <laughs> สนุกมาก แต่ว่าช่วยขยับรอบๆเมฆก้อนนี้หน่อยได้ไหม พี่อยากถ่ายวิดีโอเก็บไว้ หนุ่มๆก็น่าจะ โอ๊ย หนูสาชอบแกล้ง <laughs> เปล่านะคะ ก็พี่ลูกตาลบอกให้หนูขยับเองนี่นา ไม่พูดเปล่า จอมเจ้าเล่ห์ยังหัวเราะชอบใจเสียงดังลั่นอย่างไม่ห่วงสวย ส่วนหนุ่มๆที่น่าจะคาดเดาได้ก็ขยับเปลี่ยนมุม หยุดถ่ายภาพตามความชอบส่วนตัว ลูกตาลเองก็เพิ่งจะรู้ว่าพวกเขาพกสมาร์ทโฟนติดตัวมาด้วย ไม่ต้องเลย ช้าๆหน่อย พี่ไม่ใช่เด็กน้อยเหมือนเรานะ ที่ว่าร่วงลงไปแล้วจะฟื้นตัวได้ง่ายๆ <laughs> อ้าวเหรอ แก่แล้วว่างั้น โอ๊ย เด็กคนนี้นี่ เดี๋ยวเหอะ <laughs> จ้าจ้ากลัวแล้วจ้า จะไปแล้วนะ มุมโน้นคงสวยน่าดู หนูรู้ว่าพี่ชอบ หลายชั่วโมงผ่านพ้นที่คนตกหลุมรักความเงียบสงบได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แบบชนิดที่มีพี่ชายตามประกบไม่ห่าง ลูกตาลก็เริ่มเดาทางออกว่าพี่ต่อเจตนาพาสาวน้อยช่างอ้อนมาล่อลวงเธอให้ออกจาก safe zone โดยมีเขาคอยระแวดระวังตามประสาพี่น้องที่มีนิสัยใจคอต่างกันลิบลับ ก็นะผู้ชายอย่างพี่ต่อคงชอบเรื่องท้าทายเป็นปกติ แต่ก็ต่างจากพี่ชายของหนูสาที่ร่วมวงด้วยรอยยิ้ม นั่นคือบุกตะลุยบนเส้นทางแสนสนุก ทว่าไม่ใช่ประเภทโหวกเวกโวยวาย ส่วนพี่ฟิล์มนั้นเข้าขากับหนูสาจอมซนได้เป็นอย่างดี ทั้งสองดูสนิทสนมที่พูดคุยด้วยภาษาสนุก หัวเราะหยอกล้อกันตามประสาคนรู้จัก ที่พี่ต่อเล่าว่าพวกเขาเคยจัดทริปท่องเที่ยวด้วยกัน จ๊ะเอ๋ โอ้ไหวไหมคะวัยรุ่น โอ้ยหนูสา พี่ตกใจหมด เงียบๆเรียบร้อยเหมือนสาวน้อยน่ารัก ทำเป็นไหมเรา หูย แรง ห้วงแห่งความสุขขณะเหม่อมองพระจันทร์ดวงโตส่องแสงกระทบผิวทะเล การทักทายของเด็กขี้แกล้งก็ทำให้ลูกตาลสะดุ้งตกใจ ตรงมุมระเบียงหน้าห้องพัก ที่สุดท้ายแล้วพี่ชายก็จับจองห้องสำหรับพักค้างอ้างแรมแบบกระทันหัน ลูกตาลเองก็เห็นด้วยที่พี่ต่อเริ่มกระดกเบียร์หนักขึ้น ไม่ต่างจากสหายรักทั้งสอง ทำไมหลบมานั่งตรงนี้คนเดียวล่ะคะ พี่ตาลไม่ชอบดื่มเหรอ ปวดเมื่อยตรงไหนหรือเปล่า หนูสามียาคลายกล้ามเนื้อนะคะ เอาไหม หนูไปหยิบมาให้ค่ะ <laughs> จะให้พี่ตอบคำถามไหนก่อนดี <laughs> ก็หนูไม่เห็นพี่ลูกตาลแต่อะไรเลย ไม่หิวเหรอคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งคำถาม <laughs> ก็หนูห่วงนี่คะ พี่ลูกตาลอุตส่าห์ออกทะเลเป็นเพื่อนหนู หนูก็ต้องดูแลพี่ลูกตาลให้ดีที่สุด จริงไหม ฝั่งพูดเข้า สาวน้อยจอมซนพูดเหมือนเธอเป็นชาวประมง มือสมัครเล่น ที่จำเป็นต้องออกไปกลางทะเล ส่วนการเล่นสนุกของเจ้าตัวก็เป็นกิจวัตรประจำวัน ถ้าไม่ทำก็เหมือนชีวิตขาดอะไรไป กระนั้นบรรยากาศยามค่ำที่ลูกตาลได้ดื่มด่ำกับความงามของธรรมชาติ ตรงริมสระว่ายน้ำก็ยังสวยสะกดสายตา ส่วนบรรดาพี่ชายที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ได้รบกวนเวลาส่วนตัว บริเวณหน้าห้องพักเป็นมุมระเบียงที่ติดกับสระว่ายน้ำที่มีโต๊ะไม้สำหรับวางจานอาหารและเครื่องดื่มในช่วงมื้อค่ำพี่ต่อบอกเธอว่าอยากจะนั่งดื่มกับเพื่อนสักพัก แต่ว่าพี่ฟิล์มกลับแอบไปจองห้องให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อย เรียกพี่ว่าตาลเฉยๆก็ได้ค่ะ อ้าว ทำไมล่ะคะ เพราะใครๆก็เรียกแบบนั้น ไม่เอาอ่ะ หนูสาไม่อยากเหมือนใคร สาวน้อยบอกพลางยิ้มแฉ่ง คือยิ้มแบบเจตนาทำทะเลนเส้นผมสั้นเคลียร์ต้นคอฟูฟ่อง เพราะเพิ่งสระมาหมาดๆจนลูกตาลได้กลิ่นหอมอ่อนโชยมาตามสายลม ร่างสวมกางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดคอปาดนั่งลงใกล้ๆเธอ แล้วรวบเรียวขาที่ชันเข่าไว้มากอด ดวงตาที่ลบอายไลเนอร์สีดำออกแล้วทำให้ใบหน้าของหนูสาดูสวยหวาน สาวน้อยแหงนหน้ามองพระจันทร์ดวงโตเคียงข้างเธอ นะคะหนอขอหนูสาเรียกพี่ว่าพี่ลูกตาลนะคะ <laughs> ขี้อ้อนจังเลยเนาะ แบบนี้พี่ชายคงตามใจน่าดู หูย ตรงกันข้ามเลยค่ะ พี่วิทย์อะทั้งเจ้าระเบียบ ทั้งขี้บ่น เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ยอมปล่อยผ่าน กว่าหนูสาจะจบมหาลัยได้ ก็ปาดเหงื่อเพราะพี่ชายไปหลายถัง แล้วพี่ต่อล่ะคะ จูจี้ขี้บ่นไหม ก็ ไม่นะ เราสองคนอยู่กันแบบเพื่อนมากกว่า <laughs> เรานี่เป็นพวกเจ้าหนูจำไม่ใช่ไหม คำถามเยอะดีจริง เอา ก็หนูอยากรู้จักนี่คะทำไมอ่ะ ถามไม่ได้เหรอ ได้ค่ะ แต่ถ้าถามแล้วไม่ใส่ใจคำตอบ จะถามทำไม หึ ใครบอกคะว่าหนูสาไม่ใส่ใจ จู่ๆสาวน้อยจอมซนก็ทำท่าขึงขัง ลดเรียวขาที่กอดไว้มานั่งขัดสมาธิ ริมฝีปากบางที่น่าจะเคี้ยวหมากฝรั่งขบเม้ม ตั้งท่าจะอธิบาย ซึ่งก็ทอดถอนใจเรียกความมุ่งมั่น ที่หนูถามว่าไหวไหมคะ เพราะหนูห่วงค่ะ ส่วนที่ถามว่าทำไมหลบมานั่งตรงนี้คนเดียว เพราะหนูไม่อยากให้พี่ลูกตาลเหงา แล้วที่ถามว่าเมื่อยตรงไหนหรือเปล่า เพราะหนูมียาคลายกล้ามเนื้อจะแบ่งให้ค่ะ รวมๆแล้วหนูเรียกว่าความใส่ใจ ส่วนไม่ชอบดื่มเหรอ ก็เพื่อจะหาอะไรอร่อยๆ ให้ดื่มแทนเบียร์ขมๆ ที่หนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน โอ้โหแฮะ ชัดเจนแจ่มแจ้ง แบบเสียงดังฟังชัด จนพี่ต่อที่นั่งอยู่ใกล้ๆปลายตามองว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเด็กช่างพูดช่างเจรจา จึงทำท่าทางจริงจังขึงขัง และพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เอ่อ อ่าฮะ คือว่า แต่พี่ลูกตาลก็ยังตอบไม่ครบ ทั้งที่หนูก็แค่ห่วง เล่ห์รัก นักปั้น ตอนที่ 4 อยากรู้จัก <laughs> โอเคค่ะ ถ้างั้นฟังคำตอบเนาะ ไม่ค่ะ หนูไม่อยากรู้แล้วก็ได้ <laughs> เอาเป็นงั้นไป ขี้น้อยใจซะด้วย มีอยากบอกก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่หนูขอนั่งเงียบๆตรงนี้ มีเสาสีกวนใจ โอเคมะ หมดกัน บทจะงอแงไม่แคร์สายตาใคร เด็กน้อยก็หันหนีไปแหงนหน้ามองพระจันทร์ นั่นคือนั่งขัดสมาธิหันข้างให้ลูกตาล ที่ยังหัวเราะขำน้ำเสียงบ่นพ้อพึมพำ ซึ่งก็คงอยากจะชวนคุยตามประสาผู้หญิงด้วยกัน ที่ไม่ได้ไปร่วมวงกับสามหนุ่ม อึดใจหนูสา ก็ขยับไปหย่อนเรียวขาคู่สวย ลงในสระน้ำที่ไร้ซึ่งผู้คนแวะเวียนมาเล่นน้ำ ส่วนหนึ่งเพราะนักท่องเที่ยวไปรวมตัวตรงชายหาดที่มีลานบุฟเฟ่อาหารทะเล และเมนูอื่นให้เลือกอีกหลากหลาย ตามใจเราก็แล้วกัน ว่าแต่ไม่หิวหรอคะ เงียบ ไม่ตอบ ไม่เมื่อยหรอ ขับเจตสกีพาพี่เที่ยวตั้งนาน เงียบ แต่อมยิ้มกรุ้มกริ่ม ทำไมหลบมานั่งกับพี่ล่ะคะ ไม่อยากจิบเบียร์บ้างหรือไง ไม่ค่ะ หนูก็บอกแล้วว่ามันขม หนูไม่ชอบ แล้วหมากฝรั่งล่ะ ไม่ขมเหรอคะ จะขมได้ยังไงล่ะ พี่ลูกตาลอ่ะ ไม่ต้องเลย ที่หนูถามไม่ยอมตอบ ขี้โกง <laughs> เพราะว่าพี่ชอบอยู่เงียบๆ ก็เลยออกมานั่งเล่นคนเดียว ไม่ได้เหงาอะไร แล้วก็ไม่เมื่อยไม่ปวด เพราะพลขับก็ไม่ได้โลดโผนอะไรมาก ส่วนเรื่องจิบเบียร์พี่ก็ไม่ถนัด ขอบใจหนูสานะคะ วันนี้พี่สนุกมากที่ได้ไปกับหนู ครบถ้วนทุกคำถามที่สาวน้อยจอมซนอยากรู้ ซึ่งก็ดูเหมือนจะรื่นรมสมใจที่ได้คำตอบจากมุมเงียบงัน ความสงบที่สามหนุ่มไม่ได้ส่งเสียงรบกวนแขกคนอื่นๆในห้องพักแบบพูลวิลล่า พวกเขาเป็นชายรักสนุกที่เฮฮาตามประสาเพื่อน แต่ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องมารยาททางสังคมด้วยเช่นกัน ยินดีค่ะ หนูเองก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานมาก ตั้งแต่เรียนจบก็เปิดร้านลุยงานอย่างเดียวเลย โอ๊ย ขอโทษค่ะ พี่ลูกตาลอยากนั่งเงียบๆนี่เนาะ หนูไม่เล่าดีกว่า <laughs> ไม่ทันละ เล่าเถอะ พี่อยากฟัง จริงเหรอคะ จริงค่ะ เพราะว่าพี่ก็อยากรู้จักหนูเหมือนกัน เพียงแค่นั้น แววตาสาวน้อยก็เป็นประกายฉายแววตื่นเต้น หนูสาขยับเอี้ยวตัวหันมาคุยด้วย ทั้งที่เรียวขายังแช่อยู่ในสระน้ำ รอยยิ้มและริมฝีปากบางที่เคี้ยวหมากฝรั่ง ตั้งท่าจะบอกเล่าเรื่องราว แต่ก็ยั้งหยุด ครุ่นคิดอะไรบางอย่าง พี่ลูกตาลไม่ชอบทำอะไรที่โลดโผนใช่ไหมคะ อืมฮึ พี่ไม่ค่อยถนัด มิน่าล่ะ ตอนที่หนูชวนไปขี่เจ็ตสกี พี่ลูกตาลถึงไม่อยากไป แต่หนูอยากให้พี่ลูกตาลไปด้วยจริงๆนะคะ เพราะว่าพี่ต่อเคยบอกหนูว่าพี่ลูกตาลชอบถ่ายรูปท้องฟ้า พระจันทร์ พระอาทิตย์โผล่พ้นผิวทะเล หนูก็เลยอยากพาพี่ไปดูเมฆก้อนนั้น จากที่ทำท่าเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง หนูสาก็ถามถึงความสนุกที่ได้ทำร่วมกันในวันนี้ โดยมีสามหนุ่มคอยดูแลอยู่ใกล้ๆ ตามประสาพี่ชายที่ไม่ปล่อยให้คลาดสายตา อ๋อเดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะ พี่ลูกตาลมีไลน์ใช่ไหมคะ คำหลังพูดจบสาวน้อยก็ขบเม้มริมฝีปากราวกับรอรุ้นว่าเธอจะตอบเช่นไรเรื่องที่ต้องแลกไลน์เพื่อส่งรูปก้อนเมฆกลางทะเล ลูกตาลที่สัมผัสได้ถึงความเจ้าเล่ห์ของเด็กช่างจ้อจึงหัวเราะขำเบาๆซึ่งก็คงเป็นเพราะไม่มีน้องสาวอย่างใครเขาจึงรู้สึกถูกใจที่มีแววตาเป็นประกายจับจ้องและน้ำเสียงหวานๆออดอ้อนบ่อยครั้ง ค่ะแต่พี่ไม่อนุญาตให้หนูสาแจกไลน์ของพี่นะคะสัญญาได้ไหมคือพี่ค่อนข้างนิสัยเสียที่หวงแหนความเป็นส่วนตัว ได้ค่ะหนูสัญญาว่าจะไม่แจกใคร พี่ตาเน่ะไม่เห็นจะนิสัยเสียตรงไหนเลยใครๆเขาก็ต้องชอบความเป็นส่วนตัวกันทั้งนั้นเพราะหนูสาเองก็ไม่ให้ใครง่ายๆนะคะถ้าไม่รู้จักกัน สาวน้อยที่ควักสมาร์ทโฟนออกมาเตรียมพร้อมบอกด้วยท่าทีจริงจังขึงขังเฉกเช่นทุกครั้งที่ตั้งใจจะยืนยันด้วยเหตุผลซึ่งก็คงเป็นเพราะถูกพี่ชายกะเกณฑ์เรื่องต่างๆนานาทว่าก็ดื้อตาใสที่ยังมีความมั่นใจในตัวเองแบบชนิดที่กล้าคิดกล้าทำโอเค งั้นมาเดี๋ยวพี่ add เราเอง ขอบคุณค่ะน่ารักที่สุด add แล้วห้ามลบนะคะไม่งั้นหนูงอนจริงๆด้วย <laughs> ค่ะไม่ลบง่ายๆหรอกขอบใจนะที่พาพี่ไปตะลุยเก็บเมฆตื่นตาตื่นใจมากพี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย <laughs> จริงเหรอทั้งที่พี่ต่อชอบมากๆเลยนะคะ เราสองคนพี่น้องแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันพี่ต่อเขาเป็นผู้ชายสายเปย์เที่ยวเตร่กับเพื่อนๆแล้วก็ take care เก่งมาก แปลว่าพี่ลูกตาลไม่ชอบเที่ยว ประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ไม่ขยัน take care อุ๊ย รูปโปรไฟล์น่ารักจังค่ะ คำหลังสาวน้อยทำตื่นเต้นตาโตริมฝีปากที่เคี้ยวหมากฝรั่งหยุดชะงักเพื่อกดรับการ add เพื่อนในไลน์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมรอยยิ้มอันสดใสน่ารักจึงสะกดให้ลูกตาลไม่อาจละสายตาทั้งที่อีกฝ่ายนั่งก้มหน้ากดกดจิ้มจิ้มสมาร์ทโฟนนิ้วเรียวกดเลือกรูปแล้ววิดีโอส่งให้อย่างคล่องแคล่วโดยไม่รู้ตัวเลยว่าแสงจากหน้าจอสมาร์ทโฟนช่วยให้คนแอบมองได้เห็นแววตาเปี่ยมสุขอย่างชัดเจน เรียบร้อย หนูส่งให้ทีเดียวหมดเลยค่ะ พี่ลูกตาลจะได้เลือกรูปที่ชอบที่สุด เนาะ อ๋อ ค่ะ ขอบใจนะ กว่าจะรู้ตัวว่าเหม่อมองเจ้าของรอยยิ้มสดใส ลูกตาลก็ต้องดึงสติ เพื่อกดปิดเสียงเตือนไลน์ไม่ให้กวนใจคนรอบข้าง ฉะนั้นพี่ชายก็ยังปลายตามองอย่างมีมาด คือทำเป็นไม่สนว่าน้องสาวต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ขณะที่นั่งคุยกับเด็กน้อยช่างพูด ช่างเจรจา สวยเนาะ หนูสาชอบจังค่ะ พี่ลูกตาลถ่ายได้สวยมากเลย นี่ถ้าไม่รู้ว่าใช้มือถือ คนอื่นคงคิดว่าถ่ายกับกล้องตัวใหญ่ๆแน่ๆค่ะ เฮ้ย อยากถ่ายได้แบบนี้บ้างจัง <laughs> ฝึกสิคะ ไม่ยากหรอก มือถือเขาออกแบบมารองรับการถ่ายภาพให้แล้ว แค่ต้องฝึกให้คล่องมือ อ๋อ ค่ะ สอนหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ พรุ่งนี้ 5:30อะฮะ ทำไมต้องเช้าขนาดนั้น อ้าว ก็หนูอยากถ่ายอะไรล่ะคะ แค่ก้อนเมฆตอนสาย หรือว่าดวงอาทิตย์โผล่พ้นผิวทะเล ซึ่งถ้าเป็นหน้าร้อนแบบนี้ พี่ตะวันก็จะมาเช้านิดนึง ไหวไหม ไหวค่ะ ตกลงตามนี้ พี่ลูกตาลรอดูฝีมือหนูได้เลย เพียงแค่นั้น อะไรบางอย่างก็เหมือนสะกดให้นิ่งอึ้ง ลูกตาลทำได้แค่จ้องมองแววตาเป็นประกายของสาวน้อย ที่ดูตื่นเต้นดีใจ ทั้งที่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับเธอที่ชอบเหม่อมองแสงแรกของวัน เพื่อค้นหาไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงาน แต่ว่าพี่ลูกตาลช่วยไลน์ปลุกหนูหน่อยได้ไหมคะ เผื่อหนูไม่ตื่น <laughs> คำหลังสาวน้อยทำตาละห้อย แล้วยิ้มแบบแห้งๆ ที่คงรู้ตัว ลูกตาลจึงหลุดขำในความพยายามของสาวเจ้าที่อ้างว่า อยากรู้จักและชวนเธอพูดคุยสารพัด ซึ่งก็น่ารัก น่าเอ็นดู นะคะนะหนูอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง <laughs> ค่ะ แต่ถ้าพี่ปลุกเลยไม่อยากตื่น ก็ไม่ต้องฝืนนะ เพราะพี่ติดนิสัยตื่นเช้าเป็นปกติ ยิ่งเปลี่ยนที่นอนแบบนี้ ยิ่งตื่นง่ายมาก เผลอๆจะนอนไม่หลับ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะ ไม่รู้สิ ช่วงนี้พี่น่าจะเครียดมากไป พี่ต่อก็เลยพามาเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนที่นอน เผื่อจะได้ไอเดียใหม่ๆบ้าง พี่เขาว่ามันช่วยได้ อ๋อ ค่ะ ถ้างั้นลองแบบนี้ดีไหมคะ ถ้าพี่ลูกตาลมีเวลาว่าง ก็แวะไปนั่งเล่นที่ร้านกับหนูสาก็ได้นะ ร้านอะไรเหรอ ร้าน DIY ค่ะ ร้านตามใจคนรักศิลปะ รับรองว่าเพลิน ศิลปะสำหรับพี่น่าจะพัง เอ้า ทำไมล่ะคะ ไม่ชอบหรอ ไม่ใช่ไม่ชอบค่ะ แต่พี่ไม่เคยทำ ไม่ถนัด ไม่เคยทำ ก็ไม่ได้แปลว่าจะทำไม่ได้นะคะ ห้วงแห่งความเงียบที่ลูกตาลยังพูดไม่จบ สาวน้อยที่ขัดขึ้นก็ยืดตัวตรงอย่างตั้งใจเอ่ยแย้ง ดวงตากลมโตมีประกายแห่งความมุ่งมั่น ริมฝีปากที่เคี้ยวหมากฝรั่งหยุดให้มั่นใจว่าเธอยังรอฟัง เรื่องแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ค่ะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าไม่เคยทำแล้วไม่ลองดู หนูสาวว่ามันคือการปิดโอกาสตัวเองมากเกินไป เพราะ ถ้าจะทำแต่สิ่งที่ทำได้ ก็คงทำได้แค่ที่เคยทำ รุ่งเช้าของวันใหม่ที่พี่ชายหลับเหมือนสลบเพราะพิษสุรา ลูกตาลที่ตื่นมาเอนกายเหม่อมองตะวันโผล่พ้นผิวทะเล ก็ยังมีถ้อยคำของสาวน้อยฝังลึกอยู่ในสมอง ซึ่งทลองได้เจตนาเชื้อเชิญด้วยประโยคที่ว่า คือการปิดโอกาสตัวเองมากเกินไป หนูสาก็คงอยากให้เธอแวะไปนั่งเล่นในร้านของคนรักศิลปะที่ว่านั่น <laughs> เป็นไงล่ะ นึกว่าจะแน่ แค่ไลน์ปลุกยังเงียบกริบ แบบนี้จะลองทำอะไรใหม่ๆได้เหรอคะ เด็กน้อย ห้วงแห่งแสงชมพูหวาน ผสมผสานแต่งแต้มกับสีน้ำเงินเข้ม รวมถึงสีสันที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ก่อนฟ้าสว่าง ลูกตาลก็เลือกที่จะนอนมองเงียบๆ โดยไม่ใช้สมาร์ทโฟนกดถ่ายภาพเก็บไว้ดูเล่น เช่นทุกเช้าที่ความสวยงามตามธรรมชาติ จะสะกดให้อดใจไม่ไหว ร่างที่มีผ้าห่มคลุมกาย นอนมองแสงแรกของวันอย่างเงียบเชียบ โอ๊ย ใครมากดกริ่งตอนนี้เนี่ย เอ๊ะ หรือว่า หนูสา ไม่ผิดดังคาดที่แค่ลุกมาเปิดประตูแล้วเห็นสาวน้อยยืนจ้อง เส้นผมสั้นเคลียร์ต้นคอยุ่งเหยิง ดวงตาคู่สวยปลือมองสลึมสลือ คือสภาพเหมือนคนที่ตกใจตื่นแล้วต้องลุกจากเตียง อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ลูกตาลคนสวย ทันไหมคะ ทันอะไรจ๊ะ หนูจะเอาอะไร หืม ไม่ได้เอาอะไรค่ะ แต่หนูมา จะมาทำอะไรนะ อ๋อ จะมาให้พี่ลูกตาลคนสวย สอนถ่ายรูปพี่ตะวันค่ะ แหม ยิ่งพูดริมฝีปากที่ขยับปรับอาการคอแห้ง ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเพิ่งจะตื่นลืมตา เจ้าของห้องพอจะเดาออกว่าสาวน้อยยังไม่ได้จัดการกับสภาพแรกตื่น ร่างบางที่สวมกางเกงนอนกับเสื้อสายเดี่ยวสีอ่อน ยืนโงนเงนอย่างรั้งรอให้อนุญาต ตอนที่ไม่เคี้ยวหมากฝรั่ง เด็กคนนี้ก็น่ารักดี สรุปว่าทันไหมคะ พี่ตะวันตื่นหรือยัง <laughs> ยังค่ะ แต่พี่ว่าเราน่าจะต้องตื่นก่อนพี่ตะวันนะคะ มาค่ะ เข้ามาล้างหน้าล้างตาให้สดชื่นก่อนเนาะ น่าจะอีกสัก10 กว่านาทีที่พี่ตะวันจะโผล่พ้นผิวทะเล โหย รู้ลึก รู้จริง นี่พี่ลูกตาลคนสวยคบหากับพี่ตะวันจริงๆใช่ไหมคะ น่าอิจฉาจุง อาจ้ะเป็นไงล่ะ หนูสาของเรานี่ก็ใช่เล่นเหมือนกันนะคะ แก้วฝากติดตามด้วยนะคะในเวอร์ชันของหนังสือเสียงและอีบุ๊กสำหรับเรื่องนี้ เนื้อหาทั้งหมด 12 ตอน บวก 1 ตอนพิเศษ ความยาวของเรื่องจากหนังสือเสียง 3 ชั่วโมง 3 นาทีนะคะ ซึ่งในเวอร์ชันของตัวอย่างที่นำมาอ่านให้ได้ฟังกันนี้แก้วไม่สามารถอ่านบางช่วงบางตอนให้ได้ฟังได้นะคะ ไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในหนังสือเสียงและเวอร์ชันของอีบุ๊กนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง take care ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ